เป็นศัตรูกันอยู่นะ
ได้ครับ
กลัวอะไรเหรอวะ
เอ็ม เค แอล สวัสดีครับ เดี๋ยวมาเล่นด้วยกันใหม่นะลูก
อ๋อดูพี่
โอ้ยตัวเองยังจำไม่ได้โอ้โห
ถ้าเล่นกับลุงเมื่อกี้นี้ก็เดี๋ยวลุงเติมเพชรให้นะครับสามคน
น้องมังกรทองของจริงครับของจริง น้องมังกร
น้องสามคนเมื่อกี้เดี๋ยว
ขอมีดีถูก
ทองเข้าล่าง
ลุงเติมเพชรให้ครับ
ด้วยจ้ะ
ลุงน้องมังกรทองเข้าล่างเจ็บ
ปูเข้าล่าง ดาวินแม่งปูเข้าล่างอะเมื่อกี้นั่งดูอยู่
เลือดเหลือเก้า
ปูเข้าล่างไงปูเข้าล่าง
รอดมาได้ก็บุญ เลือดเหลือเก้า
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
กลิ่นอะไรเหม็นๆวะ เหมือนคนตายอะไรเงี้ย
เฮ้ยยังมีอยู่ข้างวัดเปล่า
ไม่ใช่กลิ่นมันเหม็นอย่างมากเลยกลิ่นมันเหมือนสัตว์ ไม่ใช่ บ้า โอ้โหไม่ใช่หรอก สงสัยกลิ่นกะปิ กะปิมั้ง
สวัสดีครับ เอฟ เอฟ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันครับลูก เดี๋ยวเจอกันครับ
เอาอีกไหมลุง เอาเพชร
เอาบูย่า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ขอขอพีดีศูนย์นะดิ ใครเกมพีศูนย์ขอนะ
ในเอ็มพีห้า ต้องของผม
ไม่ใครมันจุดเลยวะ
เป็นไงต้องให้ผมเก็บของก่อน
โอ้ปืนกูไปหมดแล้ว โอ้ย โอ้ย ปืนแหม
ลุงเกมนี้มีผม
ถ้าผมได้เจ็ด
ขอพีดีศูนย์
ถ้าผมได้สิบคิว
ลุงลุงลุงอย่าลืมนะ ตาเนี่ย สี่สามสหายเล่นมันรวมตัวกันแล้ว
ถ้าผมได้
อ่าเสียตังค์สิครับ
ลุงลุง
สิบสองคิวเหรอ
ถ้าดาว
อุ้ยลุงแปดคิวได้ไหม ผมไม่มี เอ็ม พี สี่ ศูนย์นะมันยิงไม่ค่อยได้ สิบคิวได้ไหมสิบคิวได้ไหม
มาสิวะใครกลัว มาสิวะใครกลัว
ไม่มีปืนอ่ะ เอ็ม พี สี่ ศูนย์ไม่มีเลย เกมพี
ครั่ง
สี่ ศูนย์มาร์กไว้ให้หน่อยนะ
มาสิวะใครกลัว
ครั่งครั่ง
วะใครกลัวเปิดล่า
ครั่ง โอ้ย นาวินข้าง
ไม่เอา
นาวินมาเอาเหรียญเปิดละ
ทาง ไม่เป็นไรมีเหรียญอยู่ร้อยเดียว
เฮ้ยมาเอาอีกร้อยหนึ่งเผื่อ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 เก็บเหรียญให้เปิดล่ามา
ไม่เฮ้ยอย่ายิงนะอย่ายิงนะพี่ผมอุตส่าห์เปิดล่าพี่
เออเออ เอาอีก
ขอโทษขอโทษ ขอโทษ
เอาเหรียญมาเลยเอาเหรียญมาเลย
มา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 เดี๋ยวนี้
โอ้ย ชิบหาย
เดี๋ยวผมจะเปิดร่างทองแล้วนะ
ขอพี่ที่สุดหน่อยจะได้ ขอพี่สุดหน่อยจะได้เปิดโปร
มันมีโดนยิง
อุ้ยอุ้ยตั้ง
โทรกันก็ได้เอาเดี๋ยวเปิดโปรเอา
กับตาย เดี๋ยวผมเปิดโปรละ
เดี๋ยวผมเปิดโปร
มา มา
ไม่อยู่ไหนวะ
ผมเปิดโปรแล้ว เปิดโปรละ
ห้ามรัดนะ
เปิดโปรแป๊บเปิดโปรแป๊บ มาละมาละเปิดโปรละ
ลุงบอกให้ร้านอะ
นามินขึ้นเลย ตรงเลยตรงเลยตรงเลย
แล้วหนึ่ง
ตรงสี่เหรอ
แล้วหนึ่ง
Double kill.
โอ้ทอมสันไอ้เหี้ย
มีตัวอีก
ไม่มีพีศูนย์อ่ะ
เปิดล่าสิ
อยากได้พีศูนย์
รออะไรอ่ะเปิดล่าสิ
มาเอาเหรียญ มีเหรียญอีกเนี่ยเอาไหมเนี่ยเปิดล่าเนี่ย
ไม่เอา ไม่เอาจะเปิดล่า
นาวินไม่คนจีน
ดูดู
ผมไม่ได้กวนตีนผมไม่ได้
ดูไม่ได้
ลุงบอกห้ามล้มอ่ะ โดนไปเม็ดหนึ่ง
ไม่ได้ลุง
นาวินเอาเลย
ลุงต้องหาลัดคิวอ่ะ
ได้ ละกัน
นี่ไงมันยิงแล้วเนี่ย
ตัว
นาวินไม่เอาอ่ะ
หัวแตก
ไม่ยิงอะแม่งยิงไปไม่คิว
ไปร้านลุงดีกว่า
ใครจะ
บ้านลุง
ข้างบน
ตาย ไม่มีสัว
โอ้ยโอ้โห
Triple kill.
เกือบแตก เกือบแตกโอ้ยังเจ็บเลยเจ็บจี๊ด
เอ้ย
โอ้ย
สวัสดีครับ เอ็ม เค แอล สวัสดีครับ
ใครไม่อาบน้ำวะ
เจ็บ
สิบสิบสองคิวนะครับสิบสองคิวเติมเพชรครับ
จี๊ด ใครเนี่ย
เอ็ม พี สี่ศูนย์อยู่นี่เอ็ม
กี่คิวแล้วกี่คิวแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยหลัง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 เข้าหลังหลังเข้า
เอ้ย
เฮ้ยครับ
ไหน
มาขอขอขออย่าให้ลุงได้อย่าให้
ได้เริ่มคิดออก
เอาเร็วเร็วเร็ว
ลุงได้
ลุง ดื้อ
ขอขอขอ
ลุงได้สามคิวแล้วอ่ะโอ้โห
หัวแตก
อะไรวะ ใครไม่อาบน้ำวะ
ห้องโกโน่หนุนดาวแล้ว กระโดดยิงหัวไปดิ
เอ้ยนาวินสองคิวแล้วเหลืออีกตั้งสิบคิว
เอ้ยขอขอขอ
แป๊บนึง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 
เอ้ยขอขอมันบ
นาวินสู้ๆเหลือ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 อีกแค่สิบคิวเองชิว
อยาก
แป๊บนึงแป๊บนึงถามเลยขอถามเลยลุงหน่อยลุงลุงมีแค่กดแค่นั้นใช่ไหม เฮ้ยจานเกตจานเกตได้คิวเท่าไหร่
เปิดล่าเลยเปิดล่าเลย
ๆไป
ได้คิวเท่าไหร่
หนึ่ง
จานเกตหนึ่งใช่ไหมตามินได้คิวเท่าไหร่
สอง
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นสี่
เฮ้ย
รวมเลยสิบสองคิวช่วยกัน
สี่คิวแล้วสี่คิวแล้วเหลืออีกแปดคิว
ลุงไม่ได้บอกว่ารวมกันได้ไง
ลุงไม่ได้บอกว่าห้ามรวม
พวกเราต้องรวม
ใจนะจ๊ะ
หัวแตกอุ้ยมันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย
สวย
ไปตรงนั้น
ขอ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 
เอาเลย
มันจะดาวแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย อย่าอย่าไปใกล้ลุง
เฮ้ยอย่าให้ลุงรักอย่าให้ลุงตามอย่าให้ลุงตามเร็ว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 
สวย
ไปตรงนั้น
เอิร์ธหวัดดีครับเอิร์ธ
สวยสวยสวย
เล่นได้ไงเอิร์ธความดีความดี ความดีไม่ถึง
สวย
เฮ้ยใครร้านผมวะ
เอิร์ธต้องไปเล่นโหมดธรรมดาลูก แก้ความดีให้ได้สักเก้าสิบอ่ะ
วงเข้าหลังละ
หัวแตก
เมื่อกี้เหมือน
สวย
มันโดดยิงหัวดาวแล้ว
โดนรัด
กี่คิวแล้วอย่าลืมรวมกันด้วย
โดน
เอ้ยตอนนี้ห้าคิวแล้วห้าคิวแล้วห้าคิวแล้ว
วิคิว เดี๋ยวเดี๋ยวชนะแล้วรวมกัน
เฮ้ย
นี่สาม
เอาดี
อ้าว
สามคนก็ได้สิบห้า
ไหวชิว โอ้
เอาสิบห้าคิว เอาสิบห้าคิว
โห
เอออ่อนให้ลุงหน่อยอ่อนให้ลุงหน่อยลุงจะได้ไม่ต้องไอ้นี่ อุ้ยรถสปอร์ต
เอ้ยหนึ่งเพชรก็เอา
ขึ้นขึ้นขึ้นไปเอาตรงที่ชุบกันอ่ะ
กว่าไม่มี เออ
หนึ่งเพชรก็เอาอย่างน้อยมันก็เป็นเพชร
เฮ้ยรอก่อนรอก่อนรอก่อน
เอาไม่ได้ขับขับดิ
มันก็มีมูลค่า
อย่าให้ลุงขับอย่าให้ลุงขับอย่าให้ลุงขับ
ส่งมา
อย่าให้ลุงขับ
ส่งมาครับส่งมาครับไก่ไก่ เค เอฟ ซี ส่งมา รอรออยู่รออยู่
เด็กเกลียนว่ะ เด็กเกลียนฟรีไฟ
แล้วสงสัย จะเอาเพชรจากลุงให้ได้นะครับสามคนนี้
พี โอวี
พี โอ วี
สิบสองคิวนะครับสิบสอง
ลุงจะแย่งคิว
นักล่าเพชรในตำนาน
คิวเติมเพชรครับ
เปิดล่าเลยเปิดล่าเลยเปิดล่าเลย
เอาเร็ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดหน้าให้รอแป๊บ
เปิดล่า
เอ้ยมีตัวลงผมฮัลโหล
อย่าห้าวอย่าห้าวอย่าห้าวเติม ไอ้วอลขาวอะ
ไม่มี
จานเกตอยู่อยู่ตู้นี่ว่ะ
อะไร
จานเกตหลอกเนี่ยหลอกให้ลุงวิ่งมาหาเนี่ย
มาเปิดร้านให้มาเปิดร้านให้เปิดร้านให้เปิดร้านให้
แอ๊ก
มาเปิดร้านให้เปิดร้านให้ เปิดร้านเลยนะ เอากดผิดเนี่ย
ลุงโดนแน่โดนแน่แน่
เอาเร็ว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 
เอาเลย ไม่ลงรวมรวมกันไง ไม่ตายครับผมผมหิวคิวรอแป๊บนึง
เฮ้ยไม่ถึงว่ะ โอ้ชิบหายแล้ว เฮ้ยสวยเลยเฮ้ย
ห้าหกหกคิวแล้วเหลืออีกหกคิว
เฮ้ยสวยเลยเฮ้ยดูไม่ถึงเฮ้ย
เต็มที่ครับเต็มที่ครับเอิร์ธ
เหลือเหลืออีกหกคิว
ซื้อไก่กินครับซื้อไก่กินครับ
อ๋อลาวินลาวินไปไหน
ขอบคุณ เอ็ม เค แอล นะครับเพิ่งเพิ่งเห็นพอดีขอบคุณสำหรับหนึ่ง
โอ้
diamond นะครับ
ล่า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 
ไปไปไปอย่ายอมอย่ายอม นักล่าเพชรในตำนาน
ไปตรงนั้น
ขึ้นรถสิครับรออะไรอ่ะ
มันมีรถเลยขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ ไปเลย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 
จะวิ่งไปไหนอ่ะ
อ๋ออ๋อไปเลยไปเลยไปเลย
ขี่รถหาคนนี่ไง
ไป เอาไปต่อไป
นี่ไงข้างหน้าเลย
โอ้ย เรียบร้อย
ไม่เป็นไรพี่เกตไม่เป็นไร
ฝากความหวังไว้ที่ทุกคน
สวยสวย โอ้ยแหลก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 
ความหวัง
โอ้ไม่ได้ว่ะ
ผมไม่ได้แล้วหนึ่ง
เอา
สวย
ยังเหลือโอกาสผมอยู่
เฮ้ยเรามีได้กี่คิวแล้ว เรามีได้กี่คิวแล้ว
หมดโอกาสแล้วสินะ อุ้ย
ดีว่ะ ลุกกลับมาช่วยใหม่
ลุงขอคนละโอกาสขอโอกาสอีกโอกาสหนึ่ง
ตาย
ลุงขออีกโอกาสหนึ่ง
ตา ย บอกเลย
ขอโอกาสหนึ่ง
ล้างแค้นสำเร็จ
ขอโอกาสหนึ่งขออีกโอกาสหนึ่ง พี่ปิดไมค์ละ ลุงผมตายนะผมไม่ได้ล้มผม
ล้างมา
ผมตายแต่ผมไม่ได้ล้ม
ตรงไหนอ่ะ
ทุกหน่อย ทุกหน่อยกัน ได้อยู่นะ ตายแต่ผมไม่ล้มนะโอเค ไม่ล้มผมโดนทำเลย
โอ้ ตั้งในวอลไม่ทัน
ไม่ผมไม่ล้มเนาะพี่เกดเนาะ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 
ใช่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 
พี่เกดก็ไม่ได้ล้ม
ผมไม่ได้ล้มผมแค่นอน
ชุบเลยชุบเลย
แป๊บแป๊บกำลังชุบ ชุบแบบพิเศษไม่ได้ไม่มันเหรียญไม่พอ
ผมไม่ได้ล้มผมแค่นอน นายวินนายวินเราไม่ได้ล้มเราแค่นอน
เออแล้วแค่นอน
ไม่ผิดเลยล่ะเราแค่ล้มเราไม่ได้เราเอ้ยเราเราเราไม่ได้ล้ม
โอ้ยตายหมอกปะเนี่ย
อุ้ยสิบคิวแล้วค่ะอีกสองคิว
ตายหมอกปะเนี่ย
ที่หนึ่งคนละเป็น
สองคิว
แมวน่ะตายหมอกอ่ะ ไปเร็ว ทันไหมวะเอ้ยทัน
อุ้ย ดีใจมากแน่
Hitless mission accepted.
โอ้โห เปิดลากข้างหลังผมเลย
ใครเปิดมาวะ
ลุงหนวดไงลุงหนวด
ไม่รู้ตัวเองเลยเหรอ
โอ้ยมีมีตัวขับรถมา
ล่าเลย เอามัน ยิงรถทิ้งเลย
เฮ้ยแกอย่าให้ลุงได้คิวอย่าให้ลุงได้คิว
ลงได้แล้วเนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อ
นี่ไง
ไม่ได้ล้ม
โอ้ย
ลงได้แล้ว
ไม่ได้ล้มไม่ได้ล้ม
Quadra kill!
ไม่ได้ล้ม ไม่ได้ล้มนะไม่ได้ล้ม
เออไม่ได้ลง เออ
ไม่ล้ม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 นอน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 อยู่นอนอยู่นอนอยู่
โอ้ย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  ดาว
เฮ้ยเดี๋ยวไปชุบดิใจแกชุบหน่อย
เฮ้ยขาดอีกคิวเดียวขาดอีกคิวเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวหลับเดี๋ยวเดี๋ยวหลับเดี๋ยวหลับ ยังไม่ล้มเดี๋ยวหลับเดี๋ยวหลับเดี๋ยวเดี๋ยวหลับ ยังไม่อยากหลับนอนอยู่ยังไม่หลับยังไม่อยากหลับ ไอ้ชุบข้าวไม่หมดไล่ชุบข้าวไม่หมดไล่
เออ อันนี้ลุงลุงอันนี้ถือว่าได้นะ
ลุงต่อให้ลุงมาไม่หมดยังไงลุงก็ไม่คิดว่า
ขอบคุณนะ
เร็ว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 
ที่สอง
เร็วเร็ว ไปไป
เฮ้ยบูย่าปะเนี่ย
ลุงจะทำให้พวกเราล้ม
ไป ไปแล้วครับ
เร็วชุบชุบเร็วเร็ว
ลุง ได้นะ
เร็วเร็วสามสามแล้วเนี่ย
ประเด็นคือมันอยู่ไหนอ่ะ
ตอนแรกเป็นศัตรูกับนาวีแล้วตอนเนี้ยเป็นศัตรูกับลุงแล้ว
Hello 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 my friend.
เฮ้ยอย่าให้ลุงได้คิว ขาดคิวเดียว
ดา
ไม่โดนครับไม่โดนครับว้า
ขาดคิวเดียวขาดคิวเดียว ไว้รุ่นขาดคิวเดียวไว้รุ่นชุบก่อน
ไฟดาโฮไฟดาโฮ
ก่อนชุบก่อนชุบก่อน
ไฟดาโฮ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 
ไปเลยไปเลยเต็มไปเลยด้วย นี่
เฮ้ยชุบก่อนชุบก่อนจานเพชร
โคโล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  ครบยังครบยัง
เหรียญ ตึงๆเฮ้ยทิ้งเหรียญไว้ให้เลย
ครบยังครบยังไอ้ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย ตั้งเลยมองไปทางนู้นเลย
มาแล้ว
ยังครบยังครบยัง ครบครบยังครบยัง
ขาดอีกคิวเดียว
เอา ยังไม่ได้เหรอ
คิวเดียว เฮ้ยยังไม่ได้
ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน
ลุงขอเหอะลุง
ไอ้คิวเดียวไอ้คิวเดียว
ลุงขอ
ลุงอย่า
ของอยู่นี่
อย่า นะลุงคนหล่อ
โอ้ย
อย่า
อย่า อย่า
สวย
Yagami's name will live on.
ครบหรือเปล่า
ครบครบครบ
อะไร
ส่งท้ายซีซั่น
ครบแล้ว
สามสิบห้า นะครับ กับคลิปเดือดเดือดการลงแรงกับอดีตลูกแคนและก็ลูกแคนของลุงหนวดนะครับ เป็นไงครับป่วนกันมากเลยทีมนี้
ไหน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  ไหนอยู่ไหน
ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ขอกำลังใจให้ลุงหนวดเหมือนเดิมนะครับ
ครบแล้วครบแล้ว
แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่สำหรับซีซั่น สามสิบหก ครับ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
สำหรับอี พี นี้สวัสดีครับ
เฮ้ยครบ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 